กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะถังซานมาใหม่ล่าสุดเวอร์ชันล่าสุดเลยสำหรับ idle นะถังซานภาพสวยเล่นง่ายภาพสวยมากนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะว่าจะเป็นเกมอะไร Genshin Impact Honkai Star Rail จักรวาลและนันล็อก Summoners War ทุกเวอร์ชันนะ Cabal FIFA นะ Free Fire อาร์ วี อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันนะ พับ จี Free Fire นะมีหมดนะครับผม แล้วก็ขายไม่ได้เลยครับสำหรับ Journey นะฮะรับเติมทุกแพ็ค ไลน์แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับ ยิ่งเติมยิ่งถูกนะครับผมอ่ามาทางตัวทางเกมนะครับผมผมบอกไปก่อนเลยว่า เปิดจริงแล้วนะฮะใครมี ไอ ดี Bilibili ให้โหลดนะฮะ Bilibili มาแอปเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะอ่า Android ให้โหลดเป็นรูป Android อันบนสุดนะ ย้ำผมพูดในคลิปแล้วนะ ส่วน iOS ก็สแกนได้เลยตามนั้นนะ แล้วก็โหลดมาก็มันจะเป็นโหลดมาเสร็จใช่ไหมจะเข้าเกมมันจะถามหา ไอ ดี Bilibili นะฮะอย่าเพิ่งใส่หมายเลขบัตรเอ้ยหมายเลขเบอร์โทรเราก็รหัสนะเพราะมันจะเป็นของจีนให้กดมุมขวาภาษาจีนเล็กๆนะครับ ตรงตรงนี้ที่กรอก ไอ ดี อะเนาะ Bilibili อะกดเข้าไปก่อนอ่าพอกดเข้าไปปุ๊บอ่าภาษาจีนเล็กๆขวามือนะบนๆหน่อยนะในกรอบมีอยู่สี่ตัวนะสี่สามสามหรือสี่ตัว กดปุ๊บมันจะเป็นเบอร์เบอร์บ้านเรานะแล้วก็ใส่เบอร์บ้านเราที่เราสมัครไป แล้วก็รหัสผ่านแค่นั้นเองก็เข้าเกมเลยครับผมปกตินะฮะตัวสี่สามเก้าเก้าก็ไปดูได้วิธีโหลดก็อยู่ใน น่าจะอยู่ใน YouTube อ่ะศึกษาเอานะฮะน่าจะมีเยอะนะผมก็ gameplay ผมก็เล่นจนนี่เลยนะ ตันเลยนะผมนี่ดูได้นะฮะ gameplay ของเรานี่ประมาณไหนนะครับ ผมก็ตันแล้วแหละ ผมให้ดู gameplay ก่อนนะเผื่อใครอยากเล่น เสียวอู่นะ ตัวแจก เอส อาร์ ปั้นได้เลยครับ เก่งมีตีมีตีเนี่ยเห็นไหมมีโอกาสตีตีโต้กลับด้วยนะ ตีอีกรอบหนึ่งนะถังซานปั้นได้เลยอ่าแล้วก็หูเลียน่านะครับ ปั้นได้เลยตีหมู่ มีโอกาสทำให้ติด critical ด้วยนะครับ ปู่เฉินซินนะฮะเก่งมากนะครับผมใช้ แล้วก็พ่อหลงหลงก็โอเคเลยนะฮะตามนี้แท้งค่อยเปลี่ยนนะครับ ทำตัวง่ายฟาร์มวงแหวนง่ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องการฟาร์มวงแหวนด้วยนะครับ แล้วก็ การอัพตัวละครคร่าวๆ เพื่อ คนเล่นนะหรือไปดู stream ที่ผม stream ไว้เมื่อตอนบ่ายตอนเช้าเนาะ ดูตามก็ได้ครับ ทำ guideline ไปแล้วนี่ gameplay ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นี่ระบบบ้านนะฮะ ตรงนี้ นี่จะเป็นของดีนะฮะ นี่จะมีกล่องผลิตเรื่อยๆนะฮะ เรามารับเรื่อยๆได้นะแล้วก็ ปลดล็อกจะมีกล่อง เอ เอฟ เค นะฮะคล้ายๆตรงนี้ด้วย หนังสือขวามือนะครับผม ตรงนี้นะฮะ นี่ครับกดตรงสีส้มๆใต้กล่องนะฮะผมซื้อหมดแล้วนะฮะ ก็จะได้หินอัพขั้น skill นะแล้วก็ผง นะครับผม อันนี้การฟาร์มวงแหวนนะฮะ เวลาฟาร์มกดกล่องด้วยนะเวลาฆ่า ฆ่าบอสตายแล้วให้กดกล่องด้วยซ้ายมือขวามือนะฮะ ถ้าไม่กดกล่องมันจะเล่นใหม่นะเราก็จะไม่ได้ของนะครับผม อ่าฆ่าบอสตายแล้วกดกล่องซ้ายมือขวามือด้วยนะครับ อ่าแล้วก็กวาดล้างได้เรื่อยๆครับใช้พลังงาน สามสิบนะฮะ ก็จะตันประมาณเวลยี่สิบสามนะฮะ รอเวลยี่สิบเจ็ดอ่าแล้วค่อยฟาร์มต่อก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับกล่อง สัตว์วิญญาณจะมีวงแหวนให้นะครับ จนถึงม่วงเลยนะฮะ แล้วก็กล่องตรงนี้ครับจะแจกตัวตัวทองนะทุกวันนะสามสิบเอ็ดวันนะ อืมสามสิบเอ็ดวันเลยนะ เออดีไหม อันนี้อย่าเพิ่งเลือกนะภายในเจ็ดวันเนี่ยกับเปิดกล่องที่ที่ผมบอกไปสามสิบเอ็ดวันนะ ได้ตัวไหนมาค่อยเลือกตัวซ้ำ นะฮะ มู่ไปเก่งเสียอู่ถังซานเก่งหมดแล้วครับ จู่ซิงหมาของจิ้นหลงหลงไส้กรอก แต่อยากให้เล่นไปก่อนเจ็ดวันแล้วเลือกค่อยเลือกทีหลังนะครับ จะได้ทำดาวซ้ำ ส่วนวิธีการอัพเนี่ยไม่ยากนะ อ่าอันบนจะเป็นเกี่ยวกับการอัพเลเวลนะนี่ เลเวลนะครับ อัพให้สุด นี่ครับ มีผลนะมีผล อันที่สองนะฮะการอัพขอบไอ้ตรงนี้มีผลนะฮะ มันจะบอกว่าอัพได้อะไรอะไรนะผมเพราะว่า จะต้องอัพขอบด่านเก้าจะต้องอัพขอบใส่วงแหวนสอง สองวงนะฮะ อ่าอัพขอบฟ้า นะเราใส่วงแหวนสองวง ได้นะอันนี้ก็ อัพดาวนะมีเศษ skill ต่างๆตรงนี้ก็จะเปิดนะฮะ ก็จะเก่งขึ้นตรงนี้แหละเห็นไหม อันนี้ผมได้ห้าดาวแล้วเก่งมากเลยนะ อันสุดท้ายอันนี้นะ อ่าถ้าปลดดาวได้ได้สี่ดาวตรงนี้จะเปิดนะ อันบนจะเป็นโจมตี อันล่างจะเป็น ป้องกัน อันที่สามจะเป็น เลือดนะ อันนี้ critical อันล่างสุดคือความเสียหาย critical นะครับผม อ่าอันนี้คือ อันอัพเวลอันบนนะ ส่วนอันที่สองนะครับผม จะเป็นในเรื่องส่วนของการใส่วงแหวนนะฮะ เห็นไหม พออัพขอบปุ๊บมันจะใส่วงแหวนได้สองวงนะฮะ นี่เห็นไหม เรากดตรงนี้แล้วก็เลือก ปุ๊บ ใส่ได้สองวงเห็นไหม อ่า นี่ตรงนี้ก็จะมีบอกว่า ได้อะไรนะวงแหวนนี้ ก็กดดูได้นะครับนี่มันจะบอกวงแหวนนี้ได้อะไรได้อะไรนะ ทำอะไรได้นี่มันจะบอกเลยนะ เปรียบเทียบได้เนาะ ก็ดูที่ตัวละครเรานะ นี่อันที่สองก็คืออัพเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องใช้อันนี้ซื้อในร้านค้าก็มีอ่าฟาร์มวงแหวนก็มีนะ อัพจะอัพวงไหนบวกวงไหนนะ นี่ บวกวงแรกเพราะเราอัพเยอะกว่าเนาะแล้วก็อัพไปนะ อ่าวงแรกอัพตันแล้วอันนี้ อัพนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ ให้เต็มยี่สิบนะ แล้วก็รอเวลสามสิบต่อไปค่อยอัพต่ออย่างเงี้ยครับผม นะ ไม่ยากนะ ก็ เล่นไม่ยากเล่นง่ายๆ อันนี้ตอบคำถามได้ของนะพลังงานซื้อได้นะครับ ไม่ยากเลย กาชานะครับ มีการันตีสี่สิบใบนะครับ อ่า ก็เกลือผสมไม่เกลือเนาะ ได้ตัวม่วงซ้ำเยอะๆก็เอามาลงสนามได้ครับช่วยได้ โอ้โหผมได้ม่วงสามสิบใบเลยนะ <laughs> นี่ไอตัวนี้หัวแดงนี่ปล่อยหมาก็เอามาใช้ได้ครับ นี่ผมได้ถังซานแล้วซ้ำ การันตีอีกห้าใบนะ นี่ ใช้เพชรเลยนะเปิดให้ดู สมัครไม่เป็นยังไงไปดูใน YouTube นะมีช่องหลายช่องทำนะ แปลภาษาด้วยนะแปลภาษาจีนด้วยเพราะว่าสมัครมันไม่เหมือนกันนะครับ เออต้องแปลภาษาจีนแล้วก็ทำตาม YouTube ว่าบางทีเขาบอกให้ให้ให้กรอกช่องสามช่องสามมันไม่ตรงกับช่องเราเงี้ยเราต้องแปลของเขาว่าช่องสามที่เขาให้กรอกมันแปลว่าอะไรเงี้ย เวรกรรมในตัวฮิวนะฮะ
没有废物的舞会。
<laughs> ผมมีแล้วมาทำไมอีกวะโถ่เอ้ย แต่ว่าได้เสี่ยวอู่เพิ่มนะ นี่แล้วก็มาอัพ เหมือนเดิม อัพดาว ตรงนี้ นะใช้เยอะเลยถังซานก็อัพนะ นี่สามดาวเดี๋ยวสี่ดาวจะปลดตรงนี้ ประมาณนี้นะ นี่เราก็ใส่โจมตีไปนะ มีเยอะนะหลายโหมดทุกอย่างแจกเพียบนะ ก็อย่าพลาดแล้วกัน เดี๋ยวโค้ดแจกนะฮะจากน้องThe Oneนะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย เกมนี้ stream ในช่วงเช้าบ่อยๆนะ ถ้าตันแล้วก็อาจจะเล่นกับเกมอื่นได้ต่อนะประมาณนั้น ก็มาติดตามดูได้นะครับ ว่าผม stream ช่วงเช้าอยู่แล้วนะ ช่วงประมาณ สามสี่ โมงเช้านะ มาดูได้เล่นด้วยกันได้นะครับผม เซิร์ฟต้องนัดกันนะ มันเต็มไวนะเซิร์ฟ เผื่อแป๊บเดียวเต็มแล้วนะ ก็รอเซิร์ฟใหม่เรื่อยๆนะ มันจะเปิดเรื่อยๆ นี่อันนี้ก็เซตนะรับไป
神风学院战队队长风笑天。
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
对了，
อุ้ย หมาว่ะ
妹妹，我在。
ได้หมาไม่รู้เก่งแล้วนะ ต้องเอาไปลองใช้นะผม <laughs> ฟุกนะ เดี๋ยวให้ดู gameplay อีกทีครับผม นี่ arena แล้วกัน เหมือนกันเลยนะ เจ็ดหมื่นแปดกับเจ็ดหมื่นสอง รีบตี arena นะครับ อ่า ถ้าเล่นเซิร์ฟใหม่รีบตี arena เอาเพชรใน arena ได้เยอะมาก อืม แล้วมันมีกด skip ข้ามได้ครับ ตามด่านกด skip ข้าม skip ข้าม พอเจอด่านบอสก็กดไม่ได้ พอเจอด่านธรรมดาก็ skip ข้าม skip ข้ามเรื่อยๆครับผม guild war ก็จบด่านห้านะครับ จบด่านห้าสร้างกิลได้ ประมาณนั้น จบด่านหกนะฮะ จะมี arena เปิดแบบนี้เลยนะฮะ ก็เอาไปเล่นกันแล้วกันนะ วิธีสมัครก็ดูใน YouTube เอาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Bilibili ไว้นะครับผม ให้เพื่อนๆโหลดกันแล้วกันนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมนิดนึงนะฮะ Bilibili ก็ อ่ะ บอกท้ายคลิปแล้วกันนะ Bilibili ก็นี่เลยครับผม นี่ ลิงก์นี้ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ มาหน้านี้ นะ ท่านโหลดอันแรกนะ Android Apple ก็อันแรกครับผม หรือจะสแกนก็ได้ Android ต้องโหลดอันแรกนะ Apple ด้วย อย่าโหลดอันว่า เอช ดี นะ พอโหลดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะ นี่เลยนะ พอโหลดเสร็จปุ๊บ อย่าไปค้นหาตรงนั้นนะ มันจะหาไม่เจอ พอโหลดเสร็จปุ๊บนะ ดูตรงนี้นะ อันนี้ท้ายคลิปให้ดูนะ อ่า พอโหลดเสร็จปุ๊บ เข้าแอปมา สำหรับคนที่มี ไอ ดี Bilibili แล้วนะ โหลดเสร็จปุ๊บ เข้าแอปมานะฮะ อย่าเพิ่งกดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ไม่ได้นะฮะ ให้กดรูปจอยนะฮะ รูปจอยเกม อ่า แล้วก็ค่อยค้นหาเกมตรงนี้ อ่า ใส่ชื่อไปนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ให้นี่ รูปหน้าแอปเป็นอย่างนี้ครับ แบบนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ท้ายคลิป แล้วก็ใส่ อ่า พอเข้าเกมปุ๊บ เปิดเกมมา อ่า อย่าเพิ่งใส่หมายเลขเบอร์โทร สังเกตดูมันไม่ใช่หมายเลขไทย ให้กดภาษาจีนบนๆหน่อยนะ อ่า บนๆอ่ะสี่ตัวนะ กดปุ๊บ มันจะให้ใส่ เป็นช่องเหมือนเดิม ให้ใส่หมายเลขบัตร อ่า หมายเลขเบอร์โทรเราแล้วก็รหัสผ่านแค่นั้นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม